หลายคนบอกมาว่าหมูกรอบร้านนี้คือทำถึงรู้ไหมว่าล่าสุดเขามีเมนูใหม่ที่ซูวีเนื้อให้นุ่มขึ้นไปอีกอยากรู้ว่าเด็ดแค่ไหนอยากชวนคนขอนแก่นให้ตามไปลอง
แต่ อยาก เฮียเป้ารีวิว
อยู่กันที่ร้านมวลสารความอร่อยนะคะ ถ้าเดินเข้ามาเลยจะเห็นว่าร้านเขาเนี่ยเป็นครัวเปิด คือเขาทำให้เราเห็นและมั่นใจได้เลยว่าสะอาดอย่างที่ร้านเขาเนี่ยใช้เทคนิคการซูวีเนื้อให้นุ่มขึ้นไปอีก
อีก
อย่างอันเนี้ยจะเป็นกะเพราคอหมูซูวีที่เป็นเมนูใหม่ของที่ร้านส่วนหมูกรอบของที่นี่นะคะ
ส่วน
บอกเลยว่ามีหลายคนพูดปากต่อปากว่ากรอบเขาอะเปิดเมนูใหม่เป็นลาบหมูกรอบที่มีองุ่นเข้าไปผสมด้วยอะทุกคนส่วนตัวเลยนะมองว่าเป็นอีกร้านที่ใช้วัตถุดิบได้น่าสนใจอย่างเมนูนี้ที่เป็นสปาเกตตี้หมูกรอบต้มยำมันจะมีความรสชาติแบบพะแนงหน่อยๆซึ่งเข้ากันได้ดีเลย
แล้ว ส่วน อย่าง
ส่วนอันนี้นะคะเขาดองกิมจิเองแล้วก็มาทำเป็นซุปหมูสับเต้าหู้เอาจริงอยากให้เพื่อนๆชาวขอนแก่นได้ลองเลยกับน้ำตกคอหมูซูวีแล้วก็ตัวไข่ตุ๋นลาบหมูอันนี้ตอนแรกก็ยอมรับว่ามันแปลกใหม่แต่พอกินเนี่ยคือมันเข้ากันได้ดีเลยลาบหมูกรอบจานนี้มีองุ่นเข้ามาตัดความแซ่บคือมันเข้ากันมากถ้าช่วงนี้นะคะ
เอา แล้ว ตอน ยิง แต่
ถ้าอยากให้ลองเลยก็คือตัวกะเพราคอหมูซูวีสัมผัสของเนื้อนะคือมันนุ่มแล้วก็เข้ากันกับรสชาติที่เผ็ดแบบโอเคทั้งหมดนี้นะคะ
สับ ทั้งหมด
แวะมากันได้ที่มวลสารความอร่อย ถ้าไม่เปิดมาเห็นครัวเปิดแบบนี้ก็นึกว่าร้านคาเฟ่ดีๆนี่เองตัวว่าราคาเข้าถึงง่ายด้วยเริ่มต้นอยู่ที่
ถ้า ส่วน คือ
ห้าสิบเก้า บาท
พิกัด
ร้านเขาจะอยู่ตรงถนนหลังเมืองตั้งแต่
เปิด
สิบเอ็ดโมงถึง สามทุ่ม สามารถจอดรถได้ตรงข้างอิมเมนคาเฟ่เลยนะคะทุกคน